ทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานดีบูนล่ะคะ
เพราะว่าเห็นไปสัมภาษณ์อยู่ไอ้ยูทูบอ่ะก็บอกว่าเออดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลย
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ ก็เห็นว่าหลายๆเคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานน่ะค่ะ
ครับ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  ครับ
พี่วิทยาศักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ
ครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับครับครับ
ดีขึ้นเนาะอ่าเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทาน อ่า เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ มันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไร
อืมประมาณซองที่ที่สองอ่ะ
ซองที่ สอง เท่านั้นเองนะคะหมายถึงว่าวันที่
ครับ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 
สอง ก็ดีขึ้นแล้วนะก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับครับ ครับหายไป
หายไปเลย เราสัมผัสตั้งแต่ สอง ซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ครับครับ
จากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดิน
ครับ
ตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับไม่ปวดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะอา โอเคค่ะตอนนี้อะค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ครับครับครับ อ๋อพอกินแล้วมันเห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะ
ครับ
ถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก สิบ คะแนนน่ะค่ะ พี่วีรศักดิ์ให้ดีบูนเท่าไรดีคะ
ให้ร้อยคะแนนเลย
โอ้โฮ มี สิบ ให้ ร้อย นะคะ แล้วก่อนทานน่ะค่ะ พี่วีรศักดิ์อะปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดแต่เข่า
ปวดเข่าใช่ไหมคะค่ะปวด
ครับครับครับ
เอ่อ ทั้ง สอง ข้างไหมคะ หรือว่าแค่ข้างเดียว
ข้างข้างเดียวครับ
ข้างเดียวด้านซ้ายนะคะปวดยังไงคะ
ครับครับ
ก็เห็นบอกว่า เอ่อ เคยได้แบบรับอุบัติเหตุรถชนใช่ไหม
ครับครับ
อยากให้ ให้ ให้เล่า เล่าตอน ตอน ตอนเกิดอุบัติเหตุนิดหนึ่งค่ะว่าตอนเกิดอุบัติเหตุอะเกิดยังไงคะ ตอนที่
ตอนเกิดอุบัติเหตุเป็นเป็นอย่างเงี้ยขี่มอไซค์ซ้อนกันมาสามคันใช่ไหม
ค่ะ
ก็รถจะเลี้ยว
ค่ะ
ทีนี้มอไซค์มาก็ปึ้งเลย
อ๋อค่ะ
ปึ้งมาเสร็จก็ลอยเลยผมลอยเลยผมอยู่ตรงกลางไงลอยปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยไอ้หัวเข่านะมันกระแทกกับปูนอย่างเงี้ย
อ๋อ หัวเข่ากระแทกกับปูนค่ะ
ตึก ครับ
แต่ไม่หักใช่ไหม
แต่ไม่แตกไม่หักนะ
อ๋อ ค่ะแต่มีอาการตั้งแต่วันนั้นมาคือเจ็บมาตลอด
เอาเอ็กซเรย์ด้วย ถูกถูกถูก
เจ็บมาตลอด แล้วก็ไม่ได้รักษาอะไรก็ทนเจ็บอยู่อย่างงั้น
ครับครับ
ค่ะ
ก็ไปบีบไปนวดแค่สามครั้งนะผมบอกว่า
อ๋อไปบีบไปนวดแค่ สามครั้งแล้วบีบนวดเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ครับไม่ไม่ มันไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ทานค่ะ คุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ
ซองที่ สาม ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่ สาม นะ มันหมายถึงว่า
ค่ะ
หนึ่ง กล่องมันมี ห้า ซองนะคะ แต่คุณแม่ทานเพียงแค่
ใช่ๆ
สาม เกาะ สาม ซองนะคะก็ดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อา แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวด แต่อืม
อืม ค่ะ แค่นิดเดียวเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ
ใช่
ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> แล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนเนี้ยนะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกน่ะเห็นไหม
อา อา ลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อา โอ้โฮ แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างงี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋อ
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สักสาม หรือ สี่ ครั้งน่ะค่ะ ถึงจะ
อ๋อ ค่ะ
ถึงจะว่า เออ ลุกได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ๊ย แต่ตอนเนี้ยนะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะอาให้คุณแม่ลองลุกแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมาก
ก็นี่ไงก็ <chuckles>
มันหนักมากคือหัวเข่า
ๆ อ๋อ หัวเข่าเนาะ
อ่าตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวด แต่ว่ามันปวดไม่มาก มันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมา สาม ปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
แล้วเห็นบอกว่า เอ่อ เมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูน
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สามซองซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน
ค่ะ
ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะพิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่า กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มี
แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้ สุดคุ้มเลยนะคะ
ครับถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
ตัวนี้ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่าครับดีใจมากที่มาเจอดีบูนเออ
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอเจอดีบูนเอาอยู่เลย
อืมค่ะ เอาอยู่เลยเนาะโอเคค่ะ
<laughs> ครับ มั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
อ๋อ
ประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบ เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้วก็อยากให้เขาหายเนาะเขาจะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ดีอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอ่ะเออได้ ได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อ๋อ
ปวดเข่าค่ะปวดมันจะปวดมาเป็นระยะแต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดมันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ เขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็ก็บอกว่าไม่ไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนเปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็น
ค่ะ
เออสะดุดว่าเออตัวนี้ เขาท่าเนาะ ก็ลอง
อืมค่ะ
ก็ลองฟังดู
ค่ะ
ฟังพอฟังเสร็จก็ จดเบอร์ไว้เลย
ค่ะ
จดเบอร์แล้วให้แฟนโทรไป
ค่ะ
ลองโทรหน่อยซิว่าเออมันจะดีเหรอ
ค่ะ
ก็เห็น กี่กองกี่กองมาก็ไม่เห็นจะดีก็ลองดูเราถ้าเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืม นาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะ
ประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันมันมันคุ้มจริงๆแต่พอมารู้จักกับดีบูน
ค่ะ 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 อืม
ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจ
ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวเอ่อ
เออ เออ
ดีบูนไปแล้ว ดีบูนผงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืมเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเราเรา ลองลองขึ้นตึกเอ่อสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่ว่า
อือฮึ เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ
<laughs> ขึ้นได้สึบาย
ข้นได้เห็นไหมคะ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะ
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะ
ไม่ปวด
ก็ก็ของป้าที่อยู่
สระบุรีอ๋อ
สระบุรีด้วย
ค่ะ
ก็เลยว่าเออ เขาบอกว่าเออขึ้นเขาเขาก็ยังขึ้นได้แล้วเราล่ะก็ลองดู
ค่ะ อาค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพี่อุทัยบอกว่าก็จะเป็นการทานให้ดูจริงๆเลยนะคะ
ครับ
ว่าพี่อุทัยได้ทานจริงๆเนาะ
ครับ
อ่ะให้พี่อุทัยแกะเลยนะคะ
จริง
แกะจากกล่องสดๆเลยนะคะ
ครับ
ก็พี่อุทัยทานตัวแบบผงอยู่เนาะ
อยู่ผง
ค่ะ แบบผงอยู่ ทานวันละเท่าไหร่คะพี่อุทัย
วันละซองครับ
วันละหนึ่งซองนะคะหลังอาหารเช้าเท่านั้นตามที่บุ๊กแนะนำเนาะค่ะ
ครับ หลังอาหารเช้า บางทีก็สายบ้างนะแล้ว
อ่า สายบ้าง
เออบางทีเช้าบ้าง
ค่ะ อ่านี่ค่ะแกะออกมาเลยค่ะพี่อุทัย
แล้วแต่งานครับ
ในหนึ่ง
แล้ว
ในหนึ่งกล่องมีกี่ซองคะ
ห้าซองครับ
ห้าซองนะคะ
ครับ
โอเค นี่นะ พี่อุทัยนะคะ
ครับ
ทานแบบผงอยู่นะคะแบบผงหนึ่งกล่องมีห้าซองแบบนี้นะคะ
ครับครับ ครับ ครับ
อ่า พี่อุทัยจะชงแล้วนะคะ ทานจริงๆเนาะ
ครับ
ค่ะ ทานง่ายนะคะ พี่อุทัยเนาะทานง่ายเนาะ
ครับง่ายไม่มีไม่มีไม่มีแบบว่าผมว่าอะไรเลย คล้ายๆร้านสปอนเซอร์
อ่า
ปิดกันอยู่นิดเดียวครับ
ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าที่บอกว่าเอ้ยจะทานแบบว่า
อ่า อืม
อ่าเดี๋ยวเอาช้อนชนดีกว่านะคะ
ครับ <laughs>
ค่ะโอเคนะคะพี่อุทัยจะคนแล้วนะคะ นะคะพี่อุทัย confirm ว่ากินจริงเห็นผลจริงๆนะคะก็
แน่นอนครับ
ชงทานกับน้ำครึ่งแก้วแบบนี้ยกโชว์นิดนึงค่ะยกโชว์เลยนะคะนี่ได้นะน้ำเป็นสีเหลืองเนาะอ่ะ
ครับ ครับ มันเป็นสีเหลือง
เดี๋ยวนะคะพี่อุทัยจะทานจริงๆแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราชมนะคะ
ครับ
ค่ะพี่อุทัยจะทานแล้วนะคะนี่เลยค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ
ไม่มีกลิ่นเลย
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพี่บัวผันชงแล้วนะคะชงแล้วนะคะชงไปแล้วยกโชว์นิดนึงค่ะค่ะขั้นตอนการการชงก็คือชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วแล้วก็คนเนาะ
นี่ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะไม่ไม่ไม่ออกกลิ่น
ทานง่ายเนาะ
ไม่ออกกลิ่นไออะไรเลย แค่ กลิ่นแบบ เหมือนน้ำส้มนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเลยค่ะอร่อยค่ะ
อ่านี่แหละค่ะนะนะพี่วผันก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะนี่เลยนะคะหมดแล้ว
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อมโรคกระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา